ง่ายที่สุดก่อน พอมันมี diff เสร็จแล้วยกกำลังสองแล้วมี square root ถ้าโจทย์บางโจทย์กลายเป็นฉะนั้นหัวข้อนี้ ถ้าเปลี่ยนโจทย์บางโจทย์นะครับพลิกแพลงนิดเดียวเท่านั้นเองทำยากมากเลย มาดูตัวอย่างง่ายที่สุดก่อนตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาความยาวส่วนโค้งของโค้ง นะครับความยาวส่วนโค้งของโค้ง f(x) เท่ากับ 2x บวก1จาก x เท่ากับ0ถึง x เท่ากับ1เรารู้อยู่แล้วว่าในสูตรมันจะมี diff เห็นไหมครับเราเขียน โอตกครับโทษขอไป โจทย์มัน 2x ยกกำลัง2 3ส่วน2แก้ไขตรงนี้นิดหนึ่ง3ส่วน2โจทย์เป็นอย่างนี้ f(x) เท่ากับเขียนใหม่ f(x) เท่ากับ 2x ยกกำลัง3ส่วน2บวก1นะครับแก้ไขโจทย์ ข้างล่างพิมพ์ถูกอยู่ตอนทำนะ เห็นนะวิธีทำ จาก f(x) เท่ากับ 2x ยกกำลัง3ส่วน2บวก1เรารู้ว่าในสูตรมันมี diff เราก็ต้องหาเสียก่อนนะครับ diff fx by dx หรือเขียนเป็น f prime x diff แล้ว diff x กำลัง3ส่วน2ก็ได้3ส่วน2 x ยกกำลัง3ส่วน2ลบ1ก็กลายเป็น1ส่วน2แต่เลข2มันทอนกันไปเลยเหลือ3เห็นไหมครับ diff ง่ายๆนะอันนี้ พวกเราสอบผ่านมาแล้วด้วยง่ายๆ f prime x เท่ากับ 3x ยกกำลัง1ส่วน2เอาราคานี้เราจะหาความยาวส่วนโค้งโดยใช้สูตร L เท่ากับ integrate square root 1บวก f prime x ทั้งหมดยกกำลัง2 dx x ตั้งแต่ a ถึง b a ลิมิตล่าง x เท่ากับ0 b ลิมิตบน x เท่ากับ1ฉะนั้น integrate นะครับลิมิตล่างนี่เป็น0ลิมิตบนเป็น1 integrate square root 1บวก f prime x ก็คือ 3x ยกกำลัง1ส่วน2แล้วยกกำลัง2 dx x ตั้งแต่1ถึง2ถึงตรงนี้ ยกกำลัง2 x ยกกำลัง1ส่วน2ยกกำลัง2มันจะได้ x เห็นครับ1ส่วน2กับ2ทอนกันไปได้ x เฉยๆ3กำลัง2ก็เลยกลายเป็น9ฉะนั้นใน square root จะเป็น1บวก 9x เห็นไหมครับ square root 1บวก 9x dx x ตั้งแต่0ถึง1 ง่ายๆนะในหัวข้อ การเทคนิคการ integrate จำได้ไหมครับการเปลี่ยนตัวแปร u เราให้ u เท่ากับ1บวก 9x เพราะเดี๋ยวหน่อยเราจะเขียนเป็น u ยกกำลัง1ส่วน2อ่ะเราให้ u เท่ากับ1บวก 9x diff u ก็จะได้ 9 dx แล้วเอา 9 มาหาร เนี่ย ง่ายๆนะครับ โดยการเปลี่ยนตัวแปร แต่ในนี้เราทำมาแล้วเรามักจะเซต u ข้างๆไว้ให้เห็น ก็จะกลายเป็น integrate u กำลัง1ส่วน2 du และมันมี1ส่วน9นักศึกษาก็เขียนข้างหน้าค่าคงตัว ที่สำคัญนักศึกษาต้องรู้ลิมิตของ u เดิมลิมิตของ x ลิมิตล่างคือ0แต่พอลิมิตของ u ถ้า x เป็น0ปุ๊บนักศึกษาแทนตรงนี้ x เท่ากับ0ก็จะได้ u เป็น1ฉะนั้นลิมิตใหม่ของ u จะเป็น1ทำนองเดียวกันลิมิตบนของ x คือ1นักศึกษาแทนตรงนี้ก็เป็น9คูณ1ได้9บวกกัน1ลิมิตใหม่ก็เป็น10เห็นไหมครับ1 9บวก1เป็น10ก็จะเป็น 1ส่วน9ดึงออกมา integrate u กำลัง1ส่วน2 diff u u ตั้งแต่1ถึง10 integrate u กำลัง1ส่วน2 du ก็จะได้ u กำลัง1ส่วน2บวกกัน1ก็กลายเป็น u กำลัง3ส่วน2หารด้วย3ส่วน2เปลี่ยนเป็นคูณด้วย2ส่วน3ตัวเลขเอาไปคูณข้างหน้าเป็นคูณกับเศษ1ส่วน9เป็นเศษ1ส่วน27ตรงนี้ครับ โอ้อันนี้แทนแต่ตรงนี้เดี๋ยวหน่อยดึงออกมา ความหมายก็คือเราจะแทน u ด้วยลิมิตบนลบแทน u ด้วยลิมิตล่าง แทน u ด้วย10ลบแทน u ด้วย1ตัวเลขดึงออกมาเป็น2ส่วน27แทน u ด้วย10ก็จะได้10ยกกำลัง3ส่วน2ไม่เหมือนเมื่อกี้4ยกกำลัง5ส่วน2รากที่2ของ4มันออกมาเป็นจำนวนเต็ม แต่คราวนี้รากที่2ของ10มันไม่เป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเขียน10กำลัง3ส่วน2ได้10กำลัง1คูณกับ10กำลัง1ส่วน2มองเห็นไหมครับ อ้าวเขียนให้ดู10กำลัง3ส่วน2 10กำลัง3ส่วน2เท่ากับ10กำลัง2ส่วน2คูณ1 บวกกับ1ส่วน2แต่10กำลังคูณกัน เขียนเป็น10กำลัง1คูณกับ10กำลัง1ส่วน2ก็คือ10คูณรากที่2ของ10นะครับเพราะฉะนั้น10กำลัง3ส่วน2นี้เดี๋ยวหน่อยเขียนเป็น10คูณรากที่2ของ10 10คูณรากที่2ของ10ลบกับแทน u ด้วย1 1ยกกำลัง3ส่วน2ก็ได้1ฉะนั้นตอบไว้ตรงนี้ไม่ต้องไปเขียนออกมานะ ประมาณอะไรไม่ต้องค่าแม่นตรงนะครับ exact value นอกจากวันหน้าเราจะประยุกต์ใช้ถึงใช้เครื่องคำนวณกดรากที่2ของ10ออกมา นี่คือความยาวของส่วนโค้งที่โจทย์กำหนดโค้งนี้นะโค้ง fx เท่ากับ 2x ยกกำลัง3ส่วน2บวก1จาก x ตั้งแต่0ถึง x เท่ากับ1ตัวอย่างสุดท้ายของความยาวโค้งครับ หลังจากตัวอย่างนี้แล้วสัปดาห์หน้า